ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ หลังจากห่างหายไปนาน นี้ เรามารื้อเครื่องกัน
มึงนะ
ครับรื้อเครื่อง
มึงดึงออกมา
หลังจาก
ออกมา
วิทย์บาดาลพังนะครับ
รู้ไหม รู้ไหม
พัง สาเหตุเกิดจาก
ว่าเขามึง มึงอ่ะ
อะไรเดี๋ยวไปดูกัน
กูไม่กิน
นี่ครับ ชาร์ปละลายครับ
มึงอ่ะเอามา
ชาร์ปละลายน้ำมันเครื่องไม่แห้งนะครับ
ออกไป
น้ำมันเครื่องไม่แห้ง
กินซะ
น้ำมันเครื่องไม่แห้ง
เออ เออเออ
คือบูทน้ำมัน
ข้าว ด
มันสึก
ี
โอลิงมันเอาไม่อยู่แล้วทีนี้
ไป ไป ไป
ก็
ไปไม่ต้องเอา
ทำให้น้ำมันเครื่อง
เขาเขาด้วย
ขึ้นไปเลี้ยงข้อไม่ทัน ก็เลยเกิดการชาร์ปละลาย
เออ กู
นะครับ ก็
ก็จำ ตำ
รอดูตอนประกอบนะครับเพราะตอนนี้ข้อก็ยังไม่ได้เอาไปส่งลงกลึง
โค เข้าไปเข้าไปเออเออเออ
ลงกลึงน่าจะ
เออ
เปิดวันน่าจะวันจันทร์นะ
เออ เขาเออเออ
ตอนนี้ก็กองคลิคละหมดเลย
มันจะไปอยู่
กองทุกอย่างครับรื้อครับงานครับรื้อครับ
โล โล โล
ยังไม่ทำอะไรครับ
โลโล
เต็มหมดเลยเต็มบ้านเลยครับ
โลไงล่ะ
รถครับ เครื่องต้องใช้วิทย์นะครับ
ไม่ได้หรอก
โอเคนะครับ ก็
ไม่ได้หรอก
เครื่องตัวนี้เป็น
อีอี
ลูกสูบ
คนเนี้ย ไม่มา ไม่เอา
ไดเรกนะครับ
ไม่เอามา
เป็นลูกสูบไดเรกนะ
ไม่เอามา
เห็นไหมหัวหลุม
เขา ฉัน
หัวฉีด
ไม่เอาแล้ว
หัวฉีด หัวฉีดเป็นไดเรกวาล์วครับ
ค่ะ เขา
หัวฉีดเป็นแบบของยันมา
เขาไม่กินแล้ว
ร้อยหกสิบ
เขาเหม็นหี
เป็นเครื่องนอก เครื่อง
หนี
เอตัวว่าตัวอินโดนี่
หี หี
นะครับ ก็แค่จบแค่นี้ครับ